ZeP103 ภาพลวงของเงินล้านบิตคอยน์ปะทะดอลลาร์ที่กำลังละลาย 1 ล้านดอลลาร์ไม่ได้มีค่า 1 ล้านดอลลาร์อีกต่อไป และนักลงทุนทุกคนที่วิ่งไล่ตัวเลขนั้นกำลังไล่ตามภาพลวงตาบิตคอยน์พุ่งขึ้น ดอลลาร์กำลังละลาย และท่ามกลางความฮือฮาและความหวาดกลัวมีคำถามหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าถามบิตคอยน์จะเติบโตได้เร็วกว่าเงินกระดาษที่กำลังเสื่อมค่าหรือไม่ค่ำคืนนี้เราจะทำลายภาพลวงตานั้น Act 1 ภาพลวงตาของความฝัน 1 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขที่ถูกบูชาถูกพูดซ้ำและถูกฝันถึง แต่ปัญหาคือ 1 ล้านดอลลาร์ในวันนี้จะไม่ใช่ 1 ล้านดอลลาร์ในปี 2035 ประโยคเดียวนี้เผยให้เห็นจุดบอดที่นักลงทุนบิตคอยน์แทบทุกคนมองไม่เห็น บิตคอยน์ปรับฐานลง 21%บางคนตะโกนว่าตลาดหนีมาแล้ว บางคนกลับเห็นว่า 1 ล้านดอลลาร์ใกล้เข้ามาแล้ว สถาบันการเงินกำลังสะสม ไมเคิลเซเลอร์ทำนายว่าบิตคอยน์จะถึง 1 ล้านภายใน 4-8 ปี เคที่วูด ไบรอัน อาร์มสตรอง และโรเบิร์ต คิโยซากิต่างชี้ไปที่ปี 2030 แต่มีบางอย่างที่พวกเขามองข้ามไป 1 ล้านดอลลาร์ในปี 2035 จะมีมูลค่าเท่ากับเงินวันนี้เพียง 720,000 ดอลลาร์ และสำหรับยุโรปแค่ประมาณ 650,000 ยูโร คุณฟังไม่ผิด ดอลลาร์กำลังละลายเร็วกว่าที่บิตคอยน์กำลังก้าวขึ้น และนี่ทำให้คำที่แท้จริงปรากฏขึ้น บิตคอยน์จะขึ้นมูลค่าได้เร็วกว่าอัตราที่ดอลลาร์เสื่อมค่าหรือไม่ ค่ำคืนนี้เราจะตอบคำถามนั้น Act 2 ทำลายโมเดลที่หลอกคุณมาตลอด เราจะเริ่มด้วยการทำลายภาพลวงที่ใหญ่ที่สุด Stock to Flow Rainbow Chart โมเดลที่ทำให้ Bitcoin โด่งดัง วันนี้ใช้ไม่ได้ทั้งหมด ผิดทั้งหมด แผนการของ Plan B เคยทำนายว่า Bitcoin จะถึง 100,000 ดอลลาร์ในพฤษภาคมปี 2021 ความจริงแค่ 60,000 ดอลลาร์ เขาทำนายว่า Bitcoin จะถึง 1 ล้านดอลลาร์ในมีนาคมปี 2025 ความจริงในวันนี้ Bitcoin ยังพยายามทะลุ 126,000 ไม่ได้ ส่วนต่างความผิดพลาด 90%ไม่มีโมเดลการเงินใดที่รอดจากความผิดพลาดระดับนี้ได้ Vitalik Buterin ผู้สร้างเหรียญ Ethereum เคยพูดไว้อย่างชัดเจนในปี 2022 ว่า โมเดล Stock to Flow ตอนนี้ดูไม่ดีเลย โมเดลที่สร้างความมั่นใจปลอมๆให้ผู้คน สมควรถูกล้อเลียนทุกคำพูด และวันนี้ล่ะ เรากำลังเห็นผลตอบแทนที่อ่อนแรงที่สุดตั้งแต่ยุคแรกของ Bitcoin ความผันผวนลดลง ผลตอบแทนลดลง ตลาดกำลังเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ พลังของเครือข่ายช้าลง การเติบโตเปลี่ยนจากพุ่งแรงไปเป็นค่อยๆสร้างฐาน ดังนั้นเราต้องหยุดไล่ล่าความแน่นอน และเริ่มทำงานกับความน่าจะเป็น เพราะเส้นทางสู่ 1 ล้านดอลลาร์ไม่ได้มีทางเดียว แต่มันมี 3 ทาง Act 3 ฉากที่ 1 การระเบิดขึ้นของราคา ความเป็นไปได้ 15% ไทม์ไลน์ก่อนปี 2030 ฉากนี้ต้องอาศัยแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ช็อกระดับโลก การยอมรับที่เกิดจากความจำเป็น และตัวเร่ง 3 อย่างที่ต้องมาประจบกัน 1. การที่รัฐถือบิตคอยน์เป็นทุนสำรอง หลายประเทศเริ่มถือบิตคอยน์เป็นทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ทฤษฎี เอลซัลวาดอร์และภูฏานทำไปแล้ว 2. วิกฤตการเงิน หรือวิกฤตธนาคารครั้งใหญ่ นักเศรษฐศาสตร์ประเมินโอกาส 30-40%ที่สหรัฐจะเข้าสู่วงการหนี้ที่ไม่อาจควบคุมได้ก่อนปี 2030 เมื่อธนาคารล้ม บิตคอยน์เร่งตัวขึ้น เราดูแล้วในเดือนมีนาคมปี 2023 มีธนาคารอเมริกัน 3 แห่งล้มภายใน 4 วัน บิตคอยน์พุ่งจาก 20,000 ไป 28,000 ขณะที่หุ้นธนาคารร่วง 50%ลองนึกภาพถ้ามันเกิดขึ้นในระดับโลก ถ้ากองทุนบำนาญสหรัฐลงทุนเพียง 2-5%ในบิตคอยน์เราจะเห็นเม็ดเงินระดับล้านล้านดอลลาร์ไหลเข้ามากับทรัพย์สินที่แทบไม่มีการออกเพิ่ม นี่คือช็อคฝั่งอุปทานที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ฉากนี้สามารถส่งบิตคอยน์ไปถึง 1 ล้านได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังเป็นความเป็นไปได้เพียงส่วนเล็กน้อย เพราะมันต้องอาศัยความโกลาหล ความตื่นตระหนก และการยอมรับแบบจำเป็นเร่งด่วน Act 4 ฉากที่ 2 การไต่ระดับอย่างช้าๆ สู่ 1 ล้าน ความเป็นไปได้สูงที่สุดไทม์ไลน์ปี 2030 ถึง 2035 ไม่ต้องมีวิกฤต ไม่ต้องมีแรงสั่นสะเทือน เพียงบิตคอยน์ค่อยๆ ดูดซับมูลค่าของทองคำอย่างช้าๆ อย่างคาดเดาได้ และอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าบิตคอยน์แย่งส่วนแบ่งทองคำได้ 50%เส้นทางสู่ 1 ล้านดอลลาร์ก็จะชัดเจน แต่ไม่ใช่เร็ว หากราคาถึง 1 ล้านดอลลาร์ Market Cap ของ Bitcoin จะสูงกว่า Nvidia Apple Microsoft Amazon Google Meta และ Tesla รวมกัน รวมถึงมูลค่าตลาดเงินทั้งหมด สิ่งนี้ต้องใช้เวลาหลายสิบปีของการยอมรับ หลายปีของการอ่อนค่าของเงินกระดาษ ตามสถิติบิตคอยน์โตเฉลี่ยปีละ 40%ในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ถ้าและเฉพาะถ้ามันรักษาความเร็วระดับนั้นได้ มันจะถึง 1 ล้านในปี 2035 เป็นไทม์ไลน์ที่สมเหตุสมผล เป็นฉากที่มีความเป็นไปได้สูง Act 5 ฉากที่ 3 เส้นทางแห่งความล้มเหลว กฎระเบียบ quantum computing และการอิ่มตัวของผู้ใช้งาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มุกในอินเทอร์เน็ต แต่เป็นความเสี่ยงจริง 1. การบีบคั้นจากกฎระเบียบ กฎหมาย MiCA ของยุโรป จัดการคริปโตเหมือนเป็นสถาบันการเงิน IMF เสนอภาษีคาร์บอนสำหรับนักขุด ซึ่งอาจสร้างภาระหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี แรงกดดันสูง การยอมรับช้าลง 2. ความเสี่ยงจากควอนตัมประมาณ 30% ของบิตคอยน์ยังคงอยู่ในกระเป๋าเก่าที่มีการป้องกันอ่อนแอ ถ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์ก้าวหน้าเพียงพอกระเป๋าเหล่านี้อาจถูกเจาะได้บิตคอยน์หลายพันล้านดอลลาร์อาจถูกขโมยหรือสูญหายทันที ความเชื่อมั่นอาจพังทลายในชั่วข้ามคืน 3. การอิ่มตัวของผู้ใช้งานจำนวนผู้ที่มีศักยภาพจะเป็นเจ้าของบิตคอยน์จริงๆมีไม่ถึง 2,000 ล้านคน ครึ่งพันล้านคนเคยถือบิตคอยน์แล้ว เราไม่ได้อยู่ในยุคบุกเบิกอีกต่อไป เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ตลาดเริ่มอิ่มตัว เมื่อเอฟเฟกต์เครือข่ายเริ่มเต็มที่ การเติบโตจะช้าลงแบบถาวร และนี่คือความเสี่ยงที่นักลงทุนส่วนใหญ่ ลืมคิดถึง Act 6 ศัตรูเงียบ การละลายของดอลลาร์ ระหว่างปี 2020 ถึง 2022 ปริมาณเงิน M2 ของสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง 41% นี่คือการขยายตัวของปริมาณเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยามสงบ แม้แต่ธนาคารเฟดจะคุมเข้ม แต่ปริมาณเงินก็ยังสร้างสถิติใหม่ในปี 2025 อัตราเงินเฟ้อยังยืนอยู่ที่ราว 3% เป้าหมาย 2% ของเฟดหายไปแล้ว เรากำลังอยู่ในโลกที่เงินกระดาษละลายลง เงินกระดาษคือเงินที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เพิ่มได้ตามต้องการ เมื่อถูกพิมพ์มากเกินไป มันจะละลายอย่างเงียบๆ คุณมองไม่เห็นมัน แต่คุณรู้สึกมันได้ ทุกครั้งที่เงินเก็บของคุณซื้อได้น้อยลง และนี่คือคณิตศาสตร์อันโหดร้าย 1 ล้านดอลลาร์ในปี 2035 มูลค่าประมาณ 720,000 ดอลลาร์ในวันนี้ ในยุโรปประมาณ 650,000 ยูโร ในขณะเดียวกัน ค่าดอกเบี้ยหนี้ของสหรัฐจะกินงบประมาณรัฐบาลถึง 1 ใน 5 ภายในปี 2025 เมื่อแรงกดดันจากหนี้เพิ่มขึ้น แรงกดดันทางการเมืองก็เพิ่มขึ้น แรงกดดันทางการเมือง เงินเฟ้อหรือ inflation ผลักให้ต้องลดดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต่ำจุดชนวนเงินเฟ้อ และเงินเฟ้อทำให้ดอลลาร์ละลาย นี่คือศัตรูตัวจริง ไม่ใช่ความผันผวนของบิตคอยน์ไม่ใช่กฎระเบียบ เงินเฟ้อคือภาษีลับที่ขโมยความมั่นคงของคุณอย่างไร้เสียง Act 7 เมื่อบิตคอยน์แตะ1ล้าน มันจะกลายเป็นอะไร เมื่อ1ล้านดอลลาร์บิตคอยน์จะไม่ใช้สินทรัพย์เก็งกำไรอีกต่อไป มันจะกลายเป็นสินทรัพย์สำรองที่เติบโตเต็มวัย ความผันผวนจะลดลงอย่างมาก ผลตอบแทนจะนิ่งอยู่ราว 5-10% นักลงทุนใช้บิตคอยน์ค้ำประกันเงินกู้มากกว่าขายมัน ธนาคารจะยอมรับบิตคอยน์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน กองทุนบำนาญจะถือมัน หลายประเทศจะสะสมมัน1 ล้านดอลลาร์ไม่ใช่จุดออกตัว แต่มันคือจุดสูงสุดของการเติบโตที่ตลาดเริ่มนิ่ง การเติบโตแบบพุ่งแรงจะจบลง ความมั่นคงจะเริ่มต้น บทสรุป ภาพลวงแตกกระจาย1 ล้านดอลลาร์ไม่ใช่ชัยชนะ มันไม่ใช่แม้แต่หมุดหมายสำคัญ ชัยชนะที่แท้จริงคือการรักษาอำนาจซื้อ ในโลกที่เงินกระดาษกำลังละลายลง และหนี้ก็กำลังขยายตัวเหมือนมะเร็ง ดังนั้นเรากลับไปที่คำถามแรก บิตคอยน์จะสูงขึ้นได้เร็วกว่าอัตราที่ดอลลาร์เสื่อมค่าหรือไม่ ใช่ แต่เฉพาะเมื่อคุณหยุดบูชาตัวเลข และเริ่มเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงสองบรรทัด เช่นเคย ปกป้องอนาคตของคุณ ไม่เช่นนั้น ก็ดูมันสลายไปต่อหน้าต่อตา และนี่คือ The ZirconShow กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ